สวัสดีครับผม พวกเราฝ่ายมีเดียบางกอกกล๊าสนะครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับฝ่ายมีเดียบางกอกกล๊าสกัน ว่าในฝ่ายของเราเนี่ยมีการทำงานกันอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักฝ่ายงานของพวกเรากันก่อนนะครับ ว่ามีกี่ฝ่ายงาน ซึ่งฝ่ายงานของพวกเรามีอยู่ 6 ฝ่ายงานหลักๆ ดังนี้ครับ ฝ่ายที่ 1 ฝ่ายสร้างสรรค์และผลิตรายการ ประกอบไปด้วยนายนนทวัฒน์เลืองชัยวรสิทธิ์ นายธีรพงศ์กลับแก้ว นายณรงค์กรวันดี ซึ่งการทำงานของฝ่ายสร้างสรรค์และผลิตรายการนะครับ ก็จะเป็นการคิดรูปแบบรายการ สร้างสตอรี่บอร์ด อีกทั้งยังเป็นผู้ควบคุมการทำงานของช่างภาพอีกด้วยครับ ฝ่ายที่2นะครับคือฝ่ายข่าวนั่นเองครับ ประกอบไปด้วยนายสุภเลิกศรีทองเขียว นายนวัฒน์ชัยองค์กร นางสาวเจนจิลาแซ่จิว นายทรงวุฒิจุลนันท์การทำงานของฝ่ายข่าวนะครับ จะเป็นการเขียนข่าวให้สโมสรบางกอกกล๊าสไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือวอลเลย์บอล โดยเขียนบทสัมภาษณ์ทั้งโค้ชและนักเตะของทีม และแมตช์การแข่งขันในหลาย ๆ จังหวะ นอกจากนี้นะครับยังบันทึกข่าวสั้น Hot News ให้กับ FM 99 อีกด้วย
ของพวกเราเดอะแรบบิทมาร่วมกันล่า3คะแนนจากทีมทหารน้ำบางกอกกล๊าส FC เปิดบ้านเจอราชนาวี วันเสาร์ที่ 30 เมษายนนี้ เวลา 19 นาฬิกาณลีโอสเตเดียม ดุกว่าเดิม เพิ่มเติมคือไร้ปราณี BGFC No Mercy
ฝ่ายที่ 3 ครับ ฝ่ายวิดีโอ ซึ่งฝ่ายวิดีโอจะแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายย่อยได้แก่ 1. ฝ่ายวิดีโอรายการประกอบด้วยนายชิดชัยศรีพิลม และนายจิตรเกษม วุฒิพงศ์ปรีชา การทำงานของฝ่ายวิดีโอรายการ จะมีหน้าที่ถ่ายงานรายการตามที่ฝ่ายสร้างสรรค์และผลิตรายการกำหนดมา 2. ฝ่ายวิดีโอข่าวประกอบด้วย นายกิตติกุลธรรมโยธิน นายอดิศักดิ์ผางาม การทำงานของฝ่ายวิดีโอข่าวจะขึ้นอยู่กับฝ่ายข่าวเป็นผู้กำหนดครับ พร้อมทั้งยังคอยถ่ายงานแถลงข่าวต่างๆ อีกด้วย ฝ่ายที่ 4 ครับ ฝ่ายภาพนิ่ง ประกอบด้วยนายประการเอี่ยมมาดนายศิริภพคุณโชติการทำงานของฝ่ายภาพนิ่งครับ จะเป็นการเก็บภาพบรรยากาศการแข่งขัน กิจกรรมต่างๆ ภายในสโมสร ทั้งฟุตบอล และวอลเลย์บอล ให้แฟนคลับที่สนใจได้ติดตามครับ ฝ่ายที่ 5 ฝ่ายตัดต่อ ประกอบด้วย นายธนาวิทย์ด้วงคง นายณัฐนนท์เชียงชาย นายธนวัฒน์สันดุสิต การทำงานของฝ่ายตัดต่อนะครับ จะเป็นการรับ footage จากฝ่ายวิดีโอทั้งสองฝ่ายมาตัดต่อตามรูปแบบที่กำหนดมาครับ
ลุทะลวงทุกอย่างเราทีมเดียวกันในหัวใจเราไม่ต่างเราจะอยู่ อยู่ด้วยกันเสมอ
ฝ่ายที่ 6 ฝ่ายกราฟิกครับ มีนายพรพิพัฒน์เมืองหงส์การทำงานของฝ่ายงานนี้ครับ ก็จะเป็นการออกแบบกราฟิกต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายมาครับ
เราจะสู้ด้วยใจไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเราคือเลือดบีจี
และทั้ง6ฝ่ายงานที่พูดมานี้ก็อยู่ภายใต้การควบคุมงานของนายอภินันท์อภิบาลศรีซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายมีเดียนั่นเอง
ท้าไปถึงท้าส่ง
และนี่ครับก็คือฝ่ายงานมีเดียของบางกอกกล๊าสนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีความสนใจในการทำงานของฝ่ายงานพวกเราก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
คือความภูมิใจที่เราสู้ไปด้วยกันชิงเอารางวัลความฝัน